สวัสดีครับ เพื่อนๆทางบ้าน เราภูกระดึงทีมนะครับ วันนี้เดินทางขึ้นภูกระดึง <laughs> นะครับ ระยะทางประมาณเก้ากิโลครับ ตอนนี้เราขึ้นมาด่านแรกครับซำแฮกก็ใช้ได้ครับ เดี๋ยวเราจะเก็บภาพวิดีโอช่วงที่อยู่บนภูกระดึงนะครับ ใช้เวลาทั้งหมดสามคืนนะครับสี่วัน สี่ถึงห้าวันนะครับ เดี๋ยวติดตามครับ ไป มองไปนะครับ หนทางอีกยาวไกลครับครับ การเดินทางขึ้นภูกระดึงครับ ใน step แรกนะครับ ก็คือซำแฮก ตอนนี้เรามาถึงซำแฮกแล้วครับ เห็นไหมครับเพื่อนข้างหลัง โอ้วิวสวยมากเลยครับ ความเขียวของสิ้นฝนต้นหนาวแรกของภูกระดึงนะครับ นี่ช่วงตอนนี้สิบ สิบโมงนะครับ ประมาณสิบโมงนะครับ ความเขียวนะครับ คุ้มกับการที่เดินขึ้นมา เหนื่อยพอสมควร
ย้อน ย้อนแสงอะ
เดี๋ยวเรา
ทางนี้นะ
นะครับ เดี๋ยวเรา
เออ นี่ไง
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปนะครับ ต่อไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ ดูครับ
คิดถึงเธอทุกลมหายใจ ห่างไกลแค่ไหน ก็ยังมีเราอยู่ คิดถึงเธออยู่ทุกฤดู บอกเธอให้รู้ ว่าฉันยังรักเธอ
ทำแค่เย่ทำแค่เอาเยอะฮะเอาแล้วเหรอครับ ตอนนี้เรามาถึงที่สามกกโดนนะครับผม จุดสุดท้ายของภูกระดึง เออ ก่อนที่จะขึ้นซำแค่นะครับ ซำแค่เนี่ย จะเป็นการขึ้นที่ชันมากนะครับ แล้วสังเกตว่ามีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาด้วยนะครับ โอ้โห อึดมากเลย แบกเป้นะครับ ไม่มีโหลดนะครับ สุดยอดมากครับ อ่า เป็น
เอ้ <chuckles>
นะครับ แล้วก็มี โอ้โห นะ มองไปทางข้างนู้นครับ อำเภอภูกระดึงนะครับ ข้างบนนี้อากาศเย็นมากเลยนะ ลมเย็นๆนะ ข้างบนคงจะเย็นกว่านี้เยอะนะครับ เดี๋ยวเรา นะ มี มี อ่า ซีนสวยๆอยู่ข้างบนเยอะนะครับ เดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดต่อข้างบน โอเคครับ ตอนแรกเดินขึ้นมาเหนื่อยมากเลยนะ แต่พอขึ้นยิ่งขึ้นมันยิ่งเย็นอ่ะ อากาศมันยิ่งดีนะครับ ไม่ ไม่ใช่ปัญหาเลยครับ เดี๋ยวเจอกันข้างบนครับ
เอ่อ ตอนนี้ถึงกำลังจะเดินขึ้นจำอะไรนะ หลังแปนะคะ ซึ่งเป็นที่สุดท้าย จากข้างล่างเดินขึ้นมาเหนื่อยมาก ปีนี้เป็นอะไรที่สุดยอด แต่ก็ใกล้แล้ว อีกนิดเดียว หวังว่าปีนี้คงสวยกว่าปีที่ปีที่เคยมา พอละ
สู้ไม่สู้
ไหว สู้จ้า
อืม นะครับ ตอนนี้เวลา เอ่อ บ่ายสองนะครับ ประมาณบ่ายสอง เราก็เดินทางมาถึงจุดสุดท้ายนะครับ บ่ายโมงสี่สิบห้านาทีครับ เรามาถึงจุดสุดท้ายของการเดินขึ้นภูกระดึงแล้วครับ เพื่อนจะเห็นว่าบันไดนี่นะครับ พอขึ้นไปก็จะเป็นหลังแปนั่นแหละครับ คือภูกระดึง เราใช้เวลาเดินขึ้นตั้งแต่ อ่า เก้าโมงครึ่งนะครับ เราเดินกันมาสองคน เพราะงั้นก็ค่อยๆเดินนะครับ ค่อยๆเดินไม่รีบนะ นะครับ เดี๋ยวเดินไปพร้อมกันเลยครับ ถึงแล้วครับภูกระดึง นะครับ ไหวไหมตากล้อง
ไหว
ถึงแล้วครับ อุทยานแห่งชาติภูกระดึง ที่ขึ้นชื่อว่าสวยงามแบบต้นๆของภาคอีสาน นะฮะ
อีสานและเหนือ
ภาคอีสานนะครับ จุดชมวิวครับ ถึงแล้วครับ ภูกระดึงครับถึงแล้ว ในสุดก็ถึงแล้วครับ นี่ฮะ ข้างล่างนี้ฮะ จะเป็นอำเภอ ภูกระดึงนะครับ สุดยอดครับ สุดยอดมากเลย นะฮะ ขอถ่ายตากล้องหน่อย
โอ้
เป็นไงบ้าง
เหนื่อยค่ะ
ฮะ
แต่ก็โอเค
อืม
ได้อยู่
เนี่ย
ยังลุ้นอีกสามกิโล
ข้างหลังฮะ เป็นอำเภอภูกระดึงนะครับ แล้วเดี๋ยว
ไปนี่มา ไปข้างหน้าไป ให้ดูว่าป้าย สำคัญที่ป้ายเลย ไม่งั้นไม่ถึงจริงนะเนี่ย
โอ้เสียดายกล้องมากเลย
<laughs>
เอ๊ะ พันสองร้อยแปดสิบแปดเมตรจากระดับน้ำทะเล
นะฮะ ข้างบนนะฮะลักษณะข้างบนจะเป็นที่ราบนะครับที่ราบ ที่ราบนะครับ นี่ฮะ ป้ายนี้แหละครับ พูดอะไรหน่อยสิ
ครั้งหนึ่งในชีวิต ครั้งที่สองครั้งที่สอง
ครับ
เราคือผู้พิชิตภูกระดึงอีกแล้ว
ข้างข้างบนอากาศเป็นไงบ้าง
ตอนนี้ยังร้อนๆอยู่ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะ แต่ก็เย็นอากาศก็เย็นดี
ครับผม
เราไปเรื่องที่จุดกางเต็นท์เห็นเขาบอกว่าหนาวจัง หมอกก็สวย ไป
ใช้เวลาเดิน
คัด
ใช้เวลาเดิน
กี่ชั่วโมงสามสี่
ครับ ตอนนี้เราเดินมาถึงจุดกลางเต็นท์ของอุทยานชาติภูกระดึงแล้วนะครับ เวลาก็ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา นะคือตอนแรกเรามาถึงประมาณบ่ายสามโมงเอ่อสิบ สิบหกนาฬิกาประมาณ สี่ สี่โมงเย็น แต่ว่าเรารอสัมภาระเราอยู่เพราะว่ามีของที่เราให้เอ่อทางลูกหาบเนี่ยแบกให้นะครับ บริเวณโดยรอบนะครับ ของอุทยานเราก็จะนะฮะเป็นที่กางเต็นท์นะครับ เป็นลานโล่งๆคล้ายๆสนามฟุตบอลนะครับ ก็อากาศตอนนี้เย็น เย็นจริงๆ หนาว นะไม่โกหกนะครับ ก็จะเห็นว่าจุดทางนู้นก็จะเป็นจุดกางเต็นท์ของอุทยานนะครับ ถ้าเพื่อนเพื่อนอยากมาก็อาจจะต้องเสียหัวละร้อย ร้อยยี่สิบบาท ค่าเต็นท์นะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือจุด เอ่อ จุดบริการนักท่องเที่ยวว่างั้นเถอะนะครับ อืม เราก็นะฮะ คืนนี้สำหรับคืนนี้เราก็คงจะพักก่อนนะครับ เพราะว่าเดินมากันเหนื่อย แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ตอนเช้านะครับ เราจะไปที่ผานกแอ่นกัน เก็บภาพที่ผานกแอ่นนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีทะเลหมอกหรือเปล่านะ มาทริปนี้รู้สึกว่าฝนมันจะหายไปเยอะเลย แล้วก็ แล้วมันก็ เอ่อ เป็นหน้าหนาวอ่ะ มันออกหนาวแล้วอ่ะนะแต่ว่าก็ยังดีคือมันยังเขียวหน่อยนะครับ เดี๋ยวเจอกันซีนต่อไป โอเคครับนี่เป็นบรรยากาศของคืนแรกภูกระดึงนะครับ พวกเรามาจากอุบลแล้วก็สุรินทร์ <laughs> ครับ เดี๋ยวจะมีเพลงเพราะๆนะฮะ เข้ากับบรรยากาศในค่ำคืนวันนี้นะครับ จัดมาสักเพลงครับ
One, two.
อย่ากอดฉัน อย่าทำแบบนั้น หลอกลวงกัน เธอนั้นทำได้อะไร
เมื่อเธอมีเขา
อยู่เต็มหัวใจ อย่าทำร้ายด้วยการที่เธอ
ทำเป็นว่ารักกัน
สิ่งที่เธอทำมันรุนแรง
แกล้งรักให้ใจฉันเจ็บ
เก็บมานานอยู่ในหัวใจ ฉันรู้ที่เธอจะ ยอมให้เธอรอกันเรื่อยมา แต่ฉันทำใจไม่ได้ จะจะยอมให้เธอจากไป เป็นของเขาจริงๆฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้นานๆฉันเพียงต้องการ ให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไป
ที่ฉันยอมทุกสิ่ง เรื่องจริงไม่เคยยอมใคร ก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ
อะไรก็ยอมเธอ ไม่ดีหรอกนะ ทำอย่างนี้ ฉันรู้ดี แต่รักต้อง
จำทน
เมื่อเธอมีเขา
คนนั้นทั้งคน เพราะรักตัวเธอตั้งมากมาย
สิ่งที่เธอทำมันรุนแรง
แกล้งรักให้ใจฉันเจ็บ
เก็บมานานอยู่ในหัวใจ
มองไม่เห็นนะ
ยอมให้เธอหลอกกันเรื่อยมา
<laughs> มืดไปหน่อย
เพราะฉันทำใจไม่ได้
เพราะฉันทำใจ
ที่จะยอมให้เธอจากไป เป็นของเขาจริงๆฉันเพียงต้องการ ให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้นานๆฉันเพียงต้องการ ให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไป ที่ฉันยอมทุกสิ่ง ทั้งที่จริงไม่เคยยอมใครก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ อะ อะไรก็ยอมเธอ ให้เธอ
อยู่กับฉันตรง
นี้นานๆฉัน
เพียงต้องการ
ให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไป ที่ฉันยอม ทุกสิ่ง ทั้งที่จริงไม่เคยยอมใครก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ
นะครับนี่เป็น กรุ๊ปทัวร์นะครับ <laughs>